สวัสดีครับสวัสดีครับมื้อนี้พบผมไก่นกเขาใหญ่เนาะ มื้อนี้สิมาจับคู่นี่ครับ ไปปล่อยใส่กรงไงเนาะ อยู่ในกรงนี่ผมปล่อยใส่กันไว้ไข่สองชุดแล้วครับแตกเบิดครับไข่ กรงอยู่เดี๋ยวมาไว้แต่ใส่นกเขามือปืนเนาะ เดี๋ยวได้นำนกมือปืนเขามาอีกคู่นึงครับ สำหรับคู่นี้ผม ปล่อยไว้ ได้โอ้ไข่สองชุดแล้วครับแต่ว่ามันแตกครับ แตกเบิดเลย กรงมันหน่อยพอเนาะอยู่ไกลหนทางพร้อมเนาะ ตัวนี้นี่เป็นพอเจ้าเทพมงคลเนาะครับ นี่ครับตัวนี้ครับเทพมงคลครับ ตัวนี้เป็นนกเทพพนมเนาะ เดี๋ยว เดี๋ยวผมสิมีคลิป คลิปให้เบิ่งเนาะ ว่าเจ้าเทพมงคลมันยกบ่ครับมันยกครับตัวนี้ยกปีกอยู่เนาะ เป็นนกไม้เนาะเขาเป็นนกไม้อยู่ครับเป็นนก ชนหัวเนี่ยครับ ผมเลยเอามา กับแม่นี่ครับแม่นี่เป็นนกปากขอครับ แม่นี่นกปากขอหากุ๊กครับนะครับปากขอครับ โฟกัสเลย นี่ครับตัวนี้เป็นนกปากขอเนาะ ขันโยนหากุ๊กครับเดี๋ยวผมจะมีคลิป ตอนขันโยนให้ฟังนะเนาะครับว่า ขันโยนหากุ๊กตัวนี้ เฮ็ดไว้เป็นสายมงคลเนาะ เฮ็ดไว้รอเบิ่งครับเจ้าเทพมงคลบัวตัวนี้เป็นนกกุกเดียวครับเทพมงคลกุกเดียวเสียงเล็กคู่วางครับหนึ่งครับ แล้วที่สำคัญก็มันมีกระหม่อมแก้วแล้วเนาะตอนนั้น หัวเขาเป็นจุดขาวๆเส้นหนึ่งเนาะครับ แต่ว่าตอนนี้บ่รู้ว่าสิมีบ่ นั่นนั่น ตัวนี้เป็นกระหม่อมแก้วเทพพนมคู่วางเนาะ เอาครับเดี๋ยว เดี๋ยวไปเบิ่งตอน มันคู่ยกปีกเลยนะครับสำหรับเจ้าเทพมงคลครับ แล้วก็ ไปเบิ่งตอนนกตัวแม่ขันโยนหากูนะครับผมผมถ่ายได้คลิปสั้นๆเนาะ เดี๋ยวเฮาก็ไปเบิ่งตอนอยู่กรงใหญ่เลยนะครับเดี๋ยวผมสิจับเข้าไปครับ ไปครับ ห้ากุกครับ
ห้ากุกครับตัวเมียครับ
นี่ครับ จับเจ้าเทพมงคลออกมาแล้วเนาะครับ เห็นว่าครับนี่ที่ผมว่าเป็นกระหม่อมแก้วครับนี่ นกดีเป็นลักษณะนกที่สวยเนาะ ซึ่งผมเอาไปหัด ตัวนี้เดี๋ยวผมจะเล่าประวัติกับตัวนี้เป็นนก นกปลาลอยแล้วครับนกป่านนทบุรีนะครับซึ่งหน้าผมเป็นคนต่อได้เนาะ ซื้อนกต่อเจ้าท้องแดงเนาะ ที่ตัวต่อเขาได้มา เดี๋ยวเจ้าท้องแดงเดี๋ยวก็มาอยู่กับผมแล้วครับ เร็วๆนี่เดี๋ยวสิมารีวิวให้เบิ่งเนาะ นี่ครับ ต่อได้มาที่แรกมันเป็นกระหม่อมแก้วครับ หน้าผมได้เก็บไว้เนาะตอนมันคู่ยกปีกบ้านได้เห็นเนาะครับ บัดนี้เพิ่นเลี้ยวไม่ผม ผมก็เลยเลี้ยงไว้ เลี้ยงไว้ไปสักพักนึงครับ เห็นคู่ครับคู่ยกปีกเนาะ นี่ครับผมเอาไปฝึกสองสามเที่ยแล้วครับ เที่ยแรกบ่ขันครับเที่ยที่สองขันดีอยู่ผมก็เลย ได้นกแม่มา นกแม่หากุกปากขอเนาะผมก็เลย เอามาลองเห็ดสายมงคลมึงครับ นี่เป็นเจ้าเทพ มงคลเนาะผมเคยรีวิวไว้อยู่เนาะครับ ปล่อยใส่กรงไงครับกรงผสมเจ้ามีโชคครับเจ้ามีโชคเอาไปล่าเนาะ เมื่อยครับจับออกมาเมื่อกี้ เอาครับ ตัวนี้มีคู่อ่างคำหนึ่งเนาะ ตอนอยู่กรงนี่บ่คู่อ่างยังเทียหรอกครับเพราะถ้าปล่อยเขากรงผสมนี่ได้ยินเสียงคู่อ่างความเนาะ แปลกดีกันครับเดี๋ยวไปเบิ้งนกแม่กันนะครับเดี๋ยวไปจับตัวแม่มาแบบนึงครับ นี่ครับตัวแม่ครับ เป็นนกตัวใหญ่เนาะตัวนี้นี่ครับที่ผมว่าปากคอครับ ปากหักครับที่แรกมันยาวกว่านี้เนาะ ดิ้นลายปากหักครับนี่ นี่เอาใส่ไว้กรงใหญ่เนี่ยครับ ใส่กรงหน่อยมันน่ะเนาะ มันฟักไข่ฟักออกมาตัวหนึ่งครับ มาดีไทยเบิ้งตั้งแต่โดนแล้วล่ะมันฟักออกมาแล้วบัดนี้มันตายครับไข่ได้สองหุ่นครับ ชุดแรกบ่มีเชื้อครับชุดสองฟักได้ครับแต่ว่าตายครับ ผู้สีให้มือปืนฟักหรอครับบัดนี้ นี่ครับ ปล่อยไป นี่ครับตัวแม่ตัวแม่ใหญ่ก็ตัวผู้เนาะ เทพมงคลครับตัวเมียปากขอละหากุกครับตัวนี้ นี่ครับ เจ้าเทพมงคลครับ กระหม่อมแก้วแล้ว นกลักษณะนกสวยครับคู่อ่างของครับคำหนึ่งครับสำหรับเจ้าเทพมงคลครับ เฮ็ดไปเบิ่งครับเผื่อมันคู่ยกปีกเนาะลูกมัน ยกปีกลักษณะการยกของเขาก็บ่ได้ชัดเจนบ่ได้หรอกเนาะ ก็ ฮู้ว่าเป็นเทพพนมครับแต่ว่าผมเห็นยกสุดหลายเที่ยแล้วเนาะ แต่ว่าตอนคู่ขึ้นยกแรกยกใดก็ตามครับเขาสิยกแบบอยู่ในคลิป นั่นแหละครับที่ผมเอา ที่เขายกนะครับ แบบในคลิปมันนะ เขาสิยกทุกยกเนาะเวลาคู่ครับ ค่อนข้างเป็นเทพนมร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ นะครับสายมงคลครับ เอาลงไว้ครับ เบิ่งครับเขาสิคู่บ่ ก็จะจับมาใส่เนาะ จุดนี้ก็จะเป็นได้เฮ็ดยาก เฮ็ดยากแน่อยู่ครับเพราะว่าบ่ได้เป็นงานเด็กตัว ตัวผู้กับนกไม้อยู่เนาะ นกชนหัวว่าตัวผู้ บ่คิดว่าสิเฮ็ดได้เนาะผมก็เลยเอาปล่อยใส่เบิ่งครับ <laughs> เทียบคู่กันไว้ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับคู่นี้ ผลปรากฏว่าเข้ากันอยู่ครับ ที่ไว้ให้มือปืนฝักดีกว่าครับ ลูกไข่เขาเนาะ ให้เขาฟักเองที่บ่ได้รู้หรอกครับ นี่ครับ นี่ครับตัวเมียครับตัวยาวๆใหญ่ๆครับปากคอเรามันหักไปเนาะครับ เอาคุยเพิ่นมึงว่าแล้ว ตัวเมียนี่หากุกเหียกุกเนาะครับ <laughs> หลายกุกต้องเหียกุกอยู่แล้วครับ มาประมาณนี้ครับ มาอัปเดตให้เบิ่งเนาะมาสิถ่ายเบิ่งแต่หลายมื้อแล้วครับบ่มีเวลาเนาะ พอดีมื้อนี้เลิกงานครับ นี่ครับจะเทพมงคล ไปแล้วครับ ครับ มาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมนะครับไก่นกเขาใหญ่ครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ